สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย Shoong X TAEYANG X ลิซ่านะครับเปิดตัวออกมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter เป็นที่เรียบร้อย อะไรจะเร็วปานนั้น เร็วยิ่งกว่าจานบิน นี่ ตอนนี้ปล่อยไปชั่วโมงนะ จะล้านละ นี่เป็น performance video นะไม่ใช่ MV แล้วก็คิดว่าน่าจะสร้างปรากฏการณ์อีกเยอะ แต่ก่อนนั้นหลายคนเข้าไปดูใน live stream นะบ่นกันใหญ่บอกไม่เห็นลิซ่าซีดของ TAEYANG ที่ปล่อยออกมา แต่จริง ๆ นี่เขาลงวิดีโอ Shoong เนี่ยไปพร้อมกันนะเราก็เลยได้เข้าไปดูเพลงเดี่ยวของ TAEYANG ก็เป็นเพลงเศร้าอะแล้วก็ภาพที่มันแบบรู้สึกว่ามันทำให้คิดถึงอะไรบางอย่างในอดีต ก็คือภาพของเด็ก 5 คนที่เล่นน้ำทะเลกันอยู่ คิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยนอกจาก5ชราแบนด์ที่เป็นที่ VIP คิดถึงมากที่สุดก็คือ Big Bang นั้น สุดท้ายแล้ว Big Bang ก็ต้องมี 5 คนอยู่ดีแม้ว่าก่อนหน้านี้จะได้ปล่อยเพลงออกมา มันก็เป็น feel เดียวกันกับเพลง Still Life ที่ครบรอบเป็นปีละที่ปล่อยออกมา เป็น feel บอกลาเหมือนกัน แต่นี่ TAEYANG เขาย้อนถึงความทรงจำนั้นอีกครั้ง ก็หวังว่า Big Bang จะกลับมาครบ 5 คนให้ได้นะก็เป็นเพลงในอัลบั้ม Down the Earth แต่ Shoong เนี่ยแหละถูกพูดถึงอย่างมาก featuring กับ Lisa of Blackpink นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย TAEYANG ที่ใส่เสื้อกล้ามสุดเท่ฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีstep dance TAEYANG เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าโอ้หัวใจของผมนี่สั่นทันทีเมื่อเจอคุณแล้วก็ทุบไปที่หน้าอกของเขา สายตาผมจ้องไปที่คุณยังต้องซูมเลยนะ แล้วก็ออกมาโชว์ step การบิดนะครับมอเตอร์ไซค์ที่จริงไม่ใช่มอเตอร์ไซค์หรอกเขาพูดถึงแรมโบอะไรไปประมาณนั้นนะ จะบอกให้ว่าในช่วงทำนองเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เคป๊อปแบบจ๋าและก็ไม่ใช่คิกคุคิกคุแบบ Girl I need a girl ด้วยโด่งดังมา แน่นไปหมดเป็น trap rap ผสมผสาน TAEYANG ก็โชว์ skill ไปเต็มที่ลิซ่าปรากฏตัวทันที ในช่วงหลัง
Coming for you in the fast lane.
ผ่าน 1 นาทีไปเป็น 1 นาที 20 ประมาณนี้ ก่อนผมจะพูดถึงท่าเต้นนะ ขอพูดถึงโทนเสียงก่อน มาใหม่อีกแล้วนะครับ เธอมีหลายร่างจริงๆ ตั้งแต่ฟังมา ไป collab กับ DJ Snake ก็เป็นอีกแบบ มาวันนี้เป็นอีกแบบ และความไหลลื่นนะครับ คือ flow จะจัดเลย รู้ไหมท่อนไหนผมชอบที่สุด Lambo อ่ะ ฟังนิดหน่อย
In a Lambo, that up in a Lambo, that.
Lambo <laughs> ไม่เหมือนแอทำไม่เหมือนหรอก แต่ว่าฟังลิซ่าแล้วมันดูมีเสน่ห์จริงๆ อันหนึ่งก็ออกไปทางแนวลาตินอะไรประมาณนั้น มีความเป็นอินเตอร์อยู่ในนั้น และอย่างที่บอกเสียงใสมาก และยิ่งมาผนึกกับ TAEYANG นะ ยิ่งจี๊ดไปกันใหญ่ลิงกาเลงกาว่าดุดันแล้วนะ ในตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้ยิ่งแบบเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก มันก็คือการกลับมาของความภาคภูมิใจลิงกาเลงกาเพราะว่าลิซ่าเองได้ปรากฏตัวอยู่ใน MV ของ TAEYANG ในตอนนั้น ซึ่งเธอเองเธอก็มาออก step dance อยู่ข้างหลัง TAEYANG นะ ดูกันให้ดีนะ ผู้หญิงด้านหลังนั้นที่แอดวงไว้ นี่จากเด็กในวันนั้นนะครับ สู่การ collab กับ TAEYANG ในวันนี้เนี่ยถ้าไม่ซูมดูจริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นลิซ่าในวันนั้นนะ นั่นคือความภาคภูมิใจสุดๆของ TAEYANG จริงๆ ซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยเอาไว้ด้วย พูดถึงตอนที่ลิซ่าเนี่ยเข้ามาใหม่ๆ ตอนนั้นลิซ่าร้องเพลง Baby ของจัสตินบีเบอร์แล้วก็บอกทันทีว่าคนนี้ต้องโด่งดังเป็นแน่แท้ แล้ววันนี้ถึงวันสักทีนะครับที่ รุ่นน้องอย่างลิซ่าได้ปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ในเพลง Shoong นี้ของTAEYANG และการเต้นนะครับคนออกแบบท่าเต้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นท่าเต้นที่ยากมาก แม้กระทั่งนักเต้นที่เก่งที่สุดใน South Korea พอเขาเห็นก็รู้ทันทีว่าโหนี่มันไม่ง่ายเลย แต่ลิซ่าโชว์ไปสิจ๊ะเลื้อยขึ้นมาฮะโอ้โหนี่ฮะนอนอยู่ขึ้นมาแบบทั้งตัวแบบนั้นเลยนี่ช็อตนี้แหละเขาบอก Amazing TAEYANG เขาก็เป็นสายเต้นอยู่แล้วประคับประคองกันแบบไม่เก้อเขิน แต่ถามว่าแอดชอบท่าเต้นไหนที่สุดแอดบอกนี่ท่าจับพวงมาลัยแล้วก็สับเกียร์ไปด้วย <laughs> ง่ายๆฮะคน produce โคตรเท่สับเกียร์ปั๊บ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 พี่แทเขาก็แบบให้ลิซ่าเนี่ยโชว์สเต็ปตรงนี้เต็มที่ต้องไปลองฟังกันเองนะบอกเลยลิซ่า100%ทุกอย่าง โดยเฉพาะช่องเสียงใหม่ประเคนมาอย่างเต็มที่นั่นคือประสิทธิภาพ สมกับคำว่าตัวพ่อและตัวแม่จริงการล็อกท่วงท่า smooth หมดทุกอย่างนะต้องไปชมแล้วครับ Shoong ของTAEYANGแล้วก็ฝากอีเพลงนะครับของTAEYANGด้วยเป็นกำลังใจให้ตำนานของเรานะถ้าเขียนเช่นไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ